Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็โอ้หายไปประมาณ สอง อาทิตย์ได้เลยนะครับ พอดีว่าแบบช่วงสงกรานต์แล้วก็วุ่นวายนิดหน่อยหลังสงกรานต์มานะครับ ก็เลยไม่ได้อัดอาทิตย์หลังสงกรานต์ไปนะครับ วันนี้ก็ กลับมาแล้วนะสำหรับใครที่รอฟัง Money Buffalo Podcast อยู่นะครับ เอ่อจริงๆเนื้อหาวันนี้เนี่ย แบบจุดเริ่มต้นไอเดียของผมเลยนะครับมันมาจากตอนที่แบบผมไปประเทศลาวนะฮะแล้วก็ หาข้อมูลทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องประเทศลาวเนี่ยแหละครับว่ามันเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ได้คอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศลาวมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีเรื่องของตลาดทองคำที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือที่ประเทศลาวเนี่ยครับมันมีประเด็นเรื่องของวิกฤตของค่าเงินอยู่เนาะถ้าเกิดตอนนี้ใครได้ตามข่าวเนี่ยตอนนี้ค่าเงินกีบเนี่ยเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดี นะครับตอนนี้อ่อนค่าลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับดังนั้นมันเลยทำให้ปัญหาค่าเงินเสื่อมหรือว่าค่าเงินเฟ้อของเราตอนนี้สูงมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับด้วยเหตุผลเนี่ยแหละครับทำให้ตลาดทองคำที่นู่นเนี่ยค่อนข้างบูมมากนะครับบูมเพราะว่า ราคาทองคำที่เป็นรูปของเงินกีบเนี่ยมัน มันเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับสกุลเงินของตัวเองละกันนะครับแต่นี่ผมจะไม่ได้พูดมาเรื่องไม่ได้มาพูดเรื่องของค่าเงินกีบหรือว่าเงินทองคำใดๆเหล่านี้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเอะใจแล้วก็ผมว่ามีประเด็นน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือมันมีคือเนื่องจากว่าตอนนี้ประเทศลาวเนี่ยเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องของเงินคงคลังเหลือน้อยทุนสำรองของประเทศต่ำอะไรต่างๆรวมถึงมีเรื่องของการเบี้ยวชำระหนี้ด้วยคือเป็นหนี้ต่างประเทศแล้วไม่คืนอย่างเงี้ยครับก็ผิดนัดชำระจนแบบโดนดีฟง default กันไปนะครับ แล้วก็มีการเวลาลองลองลองนึกถึงคนธรรมดาบุคคลทั่วไปนะครับเวลาเราโดนฟ้องแล้วก็เรียกเขาเรียกว่า จะขอเงินคืนแต่เราไม่มีอ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องขายสินทรัพย์ที่เรามีของที่เรามี ให้กับเจ้าหนี้เราหรือว่าแปลเป็นว่าคือแปลงหนี้เป็นทุนอะไรสักอย่างนึงขายของไปนะครับซึ่งแน่นอนว่า ของที่เราโดนขายในช่วงตอนที่เกิดวิกฤตต่างๆเหล่านี้ครับ มันมักจะไม่ค่อยได้ราคาอยู่แล้วโดยบังคับขายเช่นบ้านหลังนึงซื้อมาสิบล้านโดยบังคับขายทอดตลาดเอาเงินต้นคืนแบงค์เนี่ยผมว่าก็ discount สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติมากๆก็คือเราจะขาดทุนนั่นแหละครับซึ่งที่ลาวเนี่ยครับในตอนช่วงที่เขาเกิด discount ไม่ใช่ครับตอนช่วงที่ลาวเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วเขาต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยทางลาวเขาแก้ไขปัญหาด้วยการเขาให้แบบมอบอำนาจในการควบคุมโรงไฟฟ้าที่ลาวนะครับให้กับรัฐบาลจีนเลยเพราะว่าเจ้าหนี้ใหญ่คือจีนแล้วเขาเบี้ยวหนี้จีนเขาเลยต้องเอาสินทรัพย์บางอย่างให้ไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายนะครับถ้าเกิดถามผมจริงๆแล้วเพราะว่าอย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสาธารณูปโภคเป็นสินค้าพื้นฐานในการใช้ชีวิตทุกคนต้องใช้มีความผูกขาดระดับหนึ่งเนี่ยแล้วการที่ส่งมอบอำนาจในการควบคุมเนี่ยเขา ได้เรื่องของกำไรได้เรื่องของการดีลทางการค้าต่างๆควบคุมว่าจะขายไฟให้ใครอย่างประเทศเราก็รับซื้อไฟจากลาวมานะครับแต่ว่าด้วยระบบบ้าบอคอแตกโครงสร้างไฟฟ้าอะไรบ้าๆบอๆเนี่ยมันทำให้เราใช้ค่าไฟแพงมากนะครับสัญญาที่ เออเอาไม่ไม่พูดเรื่องไฟฟ้าแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากพูดอะจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศลาวนะครับที่การขายของขายทรัพยากรของตัวเองในราคา discount เพื่อใช้หนี้เพื่ออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดเราจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างรู้สึกบ้างลืมไปบ้างก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิด ย้อนยุคไปหน่อยยุคในยุคก่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเวลาที่เรา อยากจะได้ของหรือว่าอยากได้อะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราคือเราการทำสงครามเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันถูกไหมครับแต่ว่ายุคนี้ผมว่ามันคงยากมากๆนะครับที่จะแบบ ถือดาบขึ้นมาฆ่าฟันกันถือปืนมายิงกันข้ามประเทศเนี่ยครับหรือว่า ถึงแม้แต่สงครามรัสเซียกับยูเครนที่ขึ้นมายิงกันอันนี้ก็เป็นเคสพิเศษที่มันว้าวตลาดขึ้นมามากๆครับแต่ในความเป็นจริงคือการยึดครองการเอาทรัพยากรเนี่ยจริงๆแล้วสมัยนี้ครับมัน ด้วยเทคโนโลยีด้วยวิวัฒนาการทั้งเรื่องของ financial product ต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้ด้วยการที่เราไม่ต้องแบบเอาเงินไปทุ่มกำลังการทหารและเข้าไปยึดทรัพยากรนะครับแต่ว่าในอีกแง่นึงเนี่ยคือเราสามารถเข้าไปยึดครองโดยไม่ครอบครองแต่ว่ายังได้ประโยชน์จากทรัพยากรนั้นอยู่ครับด้วยการเข้าไปถือหุ้นหรือว่าเข้าไปเป็นเจ้าของในบริษัทหรือว่าในรัฐวิสาหกิจ ที่มันได้สิทธิ์ผูกขาดแล้วก็มีอำนาจของทางภาครัฐเข้าช่วยเหลือง่ายคือตลาดที่มันไม่มีการแข่งขันที่ ที่ดีมากนักละกันนะครับมันจะได้ประโยชน์ค่อนข้างพอสมควรเลยหรือว่า อย่างเรื่องการทำ privatization ก็คือการเปลี่ยนองค์กรรัฐให้เป็นองค์กรเอกชนที่รัฐถือหุ้นใหญ่อะไรก็ว่าไปนะแล้วปล่อยให้เอกชนมาถือหุ้นได้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดถามผมในการ ideal ideal ของการแปลงทำรัฐวิสาหกิจให้เป็นบริษัทพวกนี้ครับจริงๆผมรู้สึกว่าด้วยไอเดียมันดีมากนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของคนที่อยู่องค์กรรัฐนี่อันนี้ผมไม่ได้ว่าคนที่ทำงานราชการนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยด้วยด้วยความที่ มันไม่มีการแข่งขันนะครับธุรกิจที่เป็นรัฐวิสาหกิจเมื่อมันไม่มีการแข่งขัน ประสิทธิภาพไม่ดีต้นทุนสูงคุณภาพไม่ได้ก็ตามเนี่ยแต่มันผูกขาดมันไร้คู่แข่งครับโดยธรรมชาติคือองค์กรรัฐมันก็เลยจะเฉื่อยชาทำงานระบบเดิมๆไม่ได้มีแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเกิดการแข่งขันไม่ดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาองค์กรมันก็จะค่อนข้างแบบหอยทากนิดนึงค่อยๆไปนิดนึงผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเคยใช้บริการของทางภาครัฐเนี่ย ก็ต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่งพอแปลงจากรัฐวิสาเอ่อแปลงจากองค์กรรัฐเป็นรัฐวิสาหกิจที่มันมีการมีเอกชนมาร่วมถือด้วยมันก็จะมีการ restructure องค์กรเอกชนเข้ามาร่วมบริหารด้วย แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าสิทธิ์ในการผูกขาดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของอะไรต่างๆสัมปทานเหล่านี้เนี่ย ในความเป็นจริงคือคนที่ถือหุ้นก็จะได้ประโยชน์ไปคนที่ถือหุ้นก็จะได้ capital gain ไปคนที่ถือหุ้นบริษัทเหล่านี้ก็จะได้เงินปันผลกลับออกไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าทรัพยากรในประเทศในความรู้สึกของของตัวเราก่อนแล้วกันนะผมรู้สึกว่าทรัพยากร ของประเทศเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเขาเรียกว่าควรจะแบ่งปันแล้วก็ใช้ในประเทศเป็นหลักก่อนก่อนคนอื่นๆที่จะเข้ามาในอนาคตหรือว่าเข้ามาถือหุ้นในบริษัทเหล่านี้ได้แล้วกันนะครับ ทีนี้พอบริษัทที่ทำเป็นรัฐวิสาหกิจเขามีอำนาจเหนือทรัพยากรมีความผูกขาดเรียกว่าตลาดคู่แข่งภายนอกเข้ามายากอ่ะเขามี อำนาจในการต่อรองที่สูงกว่าแบบนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าการทำ privatization การเปลี่ยนธุรกิจของรัฐให้เป็นของเอกชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลักษณะนี้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าคนในประเทศนะครับน่าจะต้องมี ความรู้เรื่องของการเงินที่ค่อนข้างในระดับที่ดีมากๆนะครับว่า จะเข้าไปถือหุ้นอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดบัญชีคนที่เปิดหุ้นตอนนี้เมื่อที่เปรียบเทียบกับประชากรจริงๆนะครับมันยังไม่ได้เยอะเลยอะแล้วการที่เราแปลงทรัพยากรของทางภาครัฐที่มันควรจะให้รัฐเก็บกินได้อย่างเต็มที่สร้างกำไรกับทางภาครัฐและรัฐเราลงไปใช้จ่ายไม่พูดถึงเรื่องคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นก่อนแล้วกันเอาเอาแบบไอเดียของมันที่เกิดขึ้นนะครับผมรู้สึกว่ามันควรจะแบบ เงินตรงนั้นนะถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของสาธารณูปโภคอะไรต่างๆมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็มีข้อถกเถียงนั่นแหละครับว่าเฮ้ยการแปลง privatization อ่ะ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไปนะเพราะว่าเดิม องค์กรธุรกิจมันค่อนข้างหอยทากใช่ไหมครับมันมันไม่ได้แบบปรับตัวเร็วมันช้าเนี่ยอยากเดิมทำกำไรได้สิบบาทเนี่ยพอแปลงเป็น privatization ปุ๊บมันอาจจะโตมากกำไรสร้างได้ห้าสิบบาทแล้วรัฐถือหุ้นครึ่งนึงจากเดิมได้แค่สิบบาท มันก็ได้กำไรยี่สิบห้าไงแล้วเอายี่สิบห้าไปทำอะไรต่อสิเพราะว่าทรัพยากรเรามีอย่างจำกัดเราควรบริหารมันอย่างมีคุณค่านะครับแต่ว่าในแง่นึงผมก็รู้สึกว่าการที่ เราใช้ทรัพยากร ในภาครัฐไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติน้ำมงน้ำมันการระเบิดหินระเบิดภูเขาที่มันเป็นทรัพยากรที่มันได้สิทธิสัมปทานของทางภาครัฐไปลักษณะนี้เนี่ย ใจผมลึกๆเองเนี่ยก็อยากให้มัน ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะว่าในแง่นึงคือประเทศเราก็เป็นเจ้าของร่วมเนาะ มันก็ควรจะถูกนำมาใช้ในโครงสร้างพื้นฐานซะมากกว่าแล้วกันนะครับแต่ว่า ในในอีกแง่นึงในใจนึงผมลึกๆเนี่ยผมก็คิดว่า ไอการที่แปลง privatization เนี่ย มันอาจจะส่วนตัวผมเองคิดว่ามันแอบคิดว่ามันมีข้อเสียซะมากกว่านะครับ เอ่อ ผมรู้สึกว่าการถ้าเกิดจะการแปลง privatization ในลักษณะนี้แล้ว ต้องให้เอกชนเข้ามาบริหารมันถึงจะองค์กรไปต่อได้ทำไมองค์กรรัฐถึงต้องเฉื่อยชาทำไมไม่เกิด การคนที่เป็นองค์กรรัฐทำไมไล่ออกไม่ได้ performance ไม่ได้ เค พี ไอ ไม่ได้ทำไมไล่ออกไม่ได้ทำไมมันถึงมีระบบแบบนี้ผมว่ามันเป็นค่านิยมที่มันผิดเพี้ยนที่หัวค่านิยมอ่ะแล้วเราพยายามหาอะไรบางอย่างเข้ามาแก้ไขเหมือนเหมือนเกาไม่ถูกที่คันอะไรลักษณะนี้ครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ เรื่องที่ดีแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งที่เนี่ยครับโดยทั่วไปเวลาเราแปลงรัฐเป็นรัฐวิสาหกิจเอาพวกรัฐวิสาหพวกองค์กรรัฐเหล่านี้ใช้ทรัพยากรในประเทศอยู่ใช่ไหมครับพอเราแปลงให้เอกชนมาถือได้สมมติว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แน่นอนว่าจะมีเอกชนทั้งเอกชนในประเทศและต่างชาตินะครับเข้ามาถือหุ้นแล้วก็รับปันผลออกไปอ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ปีนะยิ่งราคาหุ้นเติบโตเป็นสิบเท่าปันผลเมื่อเทียบกับเงินต้นแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับหุ้นบางตัวอย่าง เอ โอ ที ปตท. อ่ะไม่ไม่นับการบินไทยแล้วกันนะครับอ่าหรือว่าแบบ ผมว่าสองตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ชัดที่สุดว่าการทำ privatization แล้วมันโตได้มันโตได้เห็นแต่ว่า แน่นอนว่าทรัพยากรอย่างในอ่าวไทยอย่างเรื่องของน่านนางน่านฟ้าต่างๆเราก็ถูกผูกขาดไปด้วยถูกไหมครับแต่ก็ผมรู้สึกว่าคนที่ได้ประโยชน์ประชาชนที่ได้ประโยชน์จากการทำ privatization จริงๆการใช้ทรัพยากรจริงๆมันค่อนข้างน้อยแล้วกันนะครับเป็นอยู่ในแค่กลุ่มแค่หยิบมือเดียวเองเท่านั้นเองซึ่งแน่นอนครับว่าการที่บริษัทเข้าตลาดหุ้นได้มันทำให้บริษัทโตได้ระดมเงินทุนได้ลงทุนเพิ่มได้มันเกิดการจ้างงานมากขึ้นเศรษฐกิจก็ดีขึ้น จี ดี พี ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์จากที่เศรษฐกิจมันโตขนาดนั้นผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะต้องเคยรู้สึกหรือว่า เคย เห็นหรือว่าเคยแบบเห็นแบบสัมผัสกับตัวเองเลยครับว่าเฮ้ย จี ดี พี มันโตตั้งเยอะนะแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีทำไม ขายงานลูกค้ายากจังเฮ้ยทำไมรายได้บริษัทมันนิ่งๆออเดอร์ไม่มา เฮ้ยแต่เศรษฐกิจมันโตนะทำไมมันเกิดแบบนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมองที่ตัว จี ดี พี จริงๆมันคือ C บวก I บวก G แล้วก็ X ลบ M ถูกไหมครับพอมันประกอบองค์ประกอบด้วยห้าองค์ประกอบแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันดีคนทั่วไปดีจริงๆอ่ะมันต้องเติบโตจากตัว C ถูกไหมที่เป็น consumption คือคนในประเทศมีเงินจับจ่ายใช้สอยเงินมันหมุนถูกไหมครับ แต่ถ้าตัว C มันไม่โตซึ่งประเทศไทยประสบปัญหาตัว C ไม่โตมามาประมาณมามาหลายปีระยะหนึ่งแล้วมีปัญหามากๆนะครับแต่ว่าเราไปกระตุ้นทั้งเรื่องของการส่งออกอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนับเป็นการส่งออกภาคบริการนะครับจะอยู่ในตัว X อย่างเงี้ยหรือว่ากระตุ้นการลงทุนตัว I จากภาคเอกชนรวมถึง government spending ที่อย่างในช่วงโควิดที่ จี ดี พี ไทยไม่ได้ลบมากก็เพราะว่ามี government spending แบกอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าบางทีตัวเลขเศรษฐกิจที่เรามองที่เป็น จี ดี พี จริงๆเนี่ยกับสภาพความเป็นอยู่ของคนในระบบนั้นจริงๆนะครับ บางทีตัวเลข จี ดี พี มันอาจจะไม่ได้สะท้อนอะไรออกมาเลยแล้วการที่มันเกิด การหมุนของเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยครับจริงๆแล้วคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันอาจจะเป็นบุคคลแค่ไม่กี่คนที่ได้เข้าไปถือครองแล้วก็เป็นเจ้าของทรัพยากรเหล่านั้นนะครับ ที่นี่ครับพอเราเปลี่ยนองค์กรรัฐเหล่านั้นนะครับมา มาเป็นองค์กรเอกชนให้ใครก็ตามมาถือหุ้นได้ถึงแม้เราจะจำกัดส่วนให้ต่างชาติเข้ามาซื้อผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ เป็นจำนวนจำกัดก็ตามนะครับแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าเขามาร่วมใช้ร่วม enjoy กับ ทรัพยากรของประเทศที่มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วในอีกแง่นึงเนี่ยตลาดหุ้นบางทีในด้านในด้านมืดหรือว่าในเหรียญอีกด้านหนึ่งของมันเนี่ย ถ้าแบบบอกแบบผ่านๆบอกแบบคร่าวๆมันอาจอาจจะเป็นการล่าอาณานิคมในรูปแบบใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ลาวที่ผมเจอในต้นต้น podcast ที่ผมเล่ามาเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นการล่าอาณานิคมแบบสมัยใหม่มากๆเลยนะครับคือเขาได้สิทธิ์ในการควบคุมโรงไฟฟ้าไปเลยของที่ลาวเนี่ยแล้วโรงไฟฟ้าที่ลาวนี่คือมีทั้งพลังงานเขื่อนพลังงานลมอะไรต่างๆเยอะมากนะครับหรือจริงๆถ้ายกตัวอย่างให้ใกล้ตัวมากขึ้นจริงๆอย่างเรื่องทุนจีนสีเทาอย่างเรื่องแบบ ทัวร์สวนเหรียญแล้วกันนะทัวร์สวนเหรียญเนี่ยทัวร์สวนเหรียญเนี่ยก็คือการที่ เปิดทัวร์เนี่ยคนมาฟรีแต่ว่าร้านอาหารที่ไปกินร้านของฝากที่ไปซื้อสถานที่ท่องเที่ยวที่ไปของที่ใช้เนี่ยเป็นของคนจีนหมดเลยนะครับเขาเข้ามาใช้วิวในธรรมชาติบ้านเราแต่เจ้าของเป็นคนจีนหมดเลยดังนั้นเงินมันเลยไหลออกหมดเลยชาวบ้านแถวนั้นบ่นกันระงมเลยครับว่านักท่องเที่ยวมาเยอะนะแต่เขาไม่ได้เงินเลยเขาโดนแย่งงานไปหมดเลยนะครับผมว่าไอ้ทัวร์สวนเหรียญเนี่ยกับแบบกับทัวร์จีนทุนจีนสีเทาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆนะครับว่า เฮ้ยบางทีการจะเข้ามาใช้ทรัพยากรของประเทศอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องก่อสงครามก็ได้แต่ว่าเข้ามาในรูปแบบของธุรกิจเข้ามาในรูปแบบผ่านช่องทางธรรมชาติที่เป็นแบบทุนนิยมแบบถูกกฎหมายเลยหรือว่าถ้าเกิดจะแบบในระดับประเทศเนี่ยก็เป็นจะเป็นเรื่องของรัฐวิสาหกิจการทำ privatization เปลี่ยนรัฐเป็นเอกชนที่เราคุยกันมาประมาณครึ่งทางที่ผ่านมานั่นแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดอย่างองค์กรที่จะทำ privatization การเอาทรัพยากรของประเทศไปลักษณะนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะต้องเปิดให้มีการแข่งขันที่ที่แบบที่ดีนิดหนึ่งและให้มันแบบเกิดการแข่งขันจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าผูกขาดอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับผมว่ามันน่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าไม่ใช่แบบปล่อยให้ผูกขาดเหมือนเดิมมีเอกชนเข้ามาถือได้แล้วสุดท้ายแล้วรายได้ที่รัฐรัฐควรจะได้ไปเนี่ยครับ มันก็น้อยลงพอมันน้อยลงมันไม่เข้าเป้าสุดท้ายแล้วก็จะไปรีดเก็บภาษีด้านอื่นเมื่อรัฐไม่มีภาษีที่มากพอก็ต้องไปกู้ยืมพอกู้ยืมเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นภาระกลับมาที่ประชาชนของพวกเราทุกคนที่มีหน้าที่จ่ายภาษีครับเพราะว่าถ้าเกิดมองว่าองค์กรรัฐเนี่ยเขาเป็นองค์กร ที่เหมือนเหมือนเป็นบริษัทหนึ่งที่จะต้องบริหารจัดการมีรายได้จากการเก็บภาษีรายจ่ายของเขาก็คือการทำให้คนในประเทศเนี่ยเติบโตคือถ้าเกิดไอเดียของการเก็บภาษีนะครับมันจะไม่ใช่การที่ เอ่อเก็บภาษีมากขึ้นอย่างเดียวแต่ว่ามันจะต้องเป็นการเก็บภาษีเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับรัฐได้เงินมารัฐจะต้องอัดฉีดเงินกลับไปเพื่อให้เกิด productivity เกิดการจ้างงานแล้วเก็บภาษีได้มากขึ้นมากกว่าการกู้ยืมนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยแต่ว่าสมัยยุคยุคหลังๆเวลาที่แบบหลายๆประเทศต้นแบบอย่างอเมริกาเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะเขาเก็บภาษีได้เยอะขึ้นจริงแต่หนี้เขาก็เติบโตด้วยการสร้างหนี้มากขึ้นก่อหนี้มากขึ้นแล้วก็ไต่เพดานหนี้ไปเรื่อยๆในลักษณะนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวเองอะผมก็คิดว่าการทำ privatization น่ะจริงๆก็ควรทำนั่นแหละครับเพราะว่าด้วยค่านิยมของคนไทยมันอาจจะผลักดันองค์กรรัฐให้เติบโตไม่ได้แอบไม่อยากพูดชื่อแบบบางทีมีโอกาสได้ร่วมกับองค์กรรัฐอยู่บางองค์กรแล้วกันนะตั้งระบบการทำงานทั้งการที่ดีลต่างๆเมื่อเปรียบเทียบกับดีลกับเอเจนซี่หรือดีลกับธนาคารที่เป็นเอกชนเนี่ยมาตรฐานอะไรต่างๆมันคนละเรื่องเลยนะครับแต่ว่าเขามีรัฐหนุนหลังเขามีความอำนาจผูกขาดเขาก็เลยชิลครับผมก็รู้สึกว่า มันควรจะลดอำนาจการผูกขาดแล้วก็ restructure องค์กรให้มันเกิดความแข่งขันได้มากขึ้นน่าจะดีมากกว่านะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยไหมเห็นด้วยอย่างไรไม่เห็นด้วยตรงไหนจริงๆอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับยังไงสุดท้ายนะครับอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ